มันเยอะก็เพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมีย ให้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเมียเมียต้องขอเมียเมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูนูก็ทำให้ผัวรำคาญจะเมาไว้กลางจะเมาไว้กลางก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องมองเป็นใบน่ารำคาญไม่อยากเอามาเลยแต่คุณนายอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญได้โกนใจ ยก เข้าไป เมียก็สะกิดเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมาไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากพกเมียเลยเราอะเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง พร้อมกับกอดเพื่อนอายอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบ่นไล่ยิงเมียบ่นไล่ยิงว่าโอ้
สวัสดีครับวันนี้ร้านมินจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะแล้วก็มารีวิวอีกหนึ่งชุดนะชุดนี้เป็น เบส4 horn 2แหลม6นะชุดนี้เรียกว่าเป็นชุดเครื่องไฟขยายเสียงนะครับแบบแนวกลางแจ้งนะครับเปิดเพลงนะครับพูดไมค์ประกาศพิธีการต่างๆพระสวดนะครับก็อันนี้เป็นแนวภาคกลางแล้วกันนะแนวภาคกลางหรือว่าเป็นบางจังหวัดนะที่ชอบ horn นะครับก็จะตั้ง horn แบบนี้นะครับบางที่อาจจะถามว่าทำไมใช้แต่ horn นะก็แล้วแต่แนวแล้วแต่เขตพื้นที่เราจัดให้ได้ทั้งหมดนะอย่างเป็นแนวโซนภาคอีสานชอบเสียงกลางเราก็จัดให้ได้นะครับแต่อันนี้ มันโซนภาคกลางซะส่วนใหญ่นะครับจะเป็น horn นะฮะตัวนี้จะเป็น horn กระโถน SA นะ2ปากนะครับคอใหญ่1ตูดนะแล้วก็แหลมนะฮะจรวดใหญ่1กล่องนะครับ power นะครับ Storm Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะดูดีๆนะครับก็ชุดนี้เป็นเบส4 horn 2แหลม6ดอก1กล่องนะแล้วก็ชุด power ชุดนี้จบให้ลูกค้าไป 85,000 บาทนะชุดนี้ก็คือรับงาน ยังไงดี รับงานแบบกลางๆได้เลยนะครับกึ่งชุดใหญ่กึ่งชุดเล็กนะเราเรียกว่าชุดกลางแล้วกัน 85,000 บาทนะครับได้ไปพร้อมเลยนะครับสามารถใช้ไมค์ได้ด้วยนะครับใช้ rack ใช้อะไรเดี๋ยวดูเครื่องปรุงนะเราไล่เครื่องปรุงก่อนนะชุดนี้เราทำ rack ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะเป็น rack ไม้สีระเบิดนะงานสีระเบิดเนียนๆหนาๆเลยนะครับ ปลั๊กไฟ Storm นะครับผม ST8 ไป1ตัว ไมค์ลอย1ชุดนะฮะใช้ไมค์ได้2ตัวนะครับอันนี้สำหรับออกงานเลยมีไมค์ให้เรียบร้อยนะครับ pre cross 3ทางนะแยกอิสระนะฮะเบสกลางแหลมนะครับผมตัวนี้มี Echo ด้วยนะเวลาเราพูดใหม่เดี๋ยวเรา test ให้ดู ตัวนี้ เป็น3ทางก็จริงแต่ลูกค้าจัด power ในงบ2ตัวก่อนนะครับผม ลูกค้าก็จัด 1,200 นะครับ ขับกลางข้าง 1 2 ปากนะครับ แหลมข้าง 1 6 ดอก 1,200 นะ ตัวประกอบของเรานะ Storm Sound System นะ แล้วก็ตัวขับเบสนะ 2,400 วัตต์ full bridge นะ ที่เราขายอยู่นะ 16,500 นะ ตัวนี้เลย ขับเบสข้างละ2 พอ ชุดนี้ข้างละ 2 นี่ครับ ชุดเครื่องปรุงก็มาแนวนี้เลย แหลมข้าง 1 กลางข้าง 1 เบสข้าง 2 ข้างนะ Storm ตัวนี้เป็นรุ่นประกอบนะ ไปดูรีวิวได้เลย เราประกอบเราโชว์ไส้ในเรารับประกันให้ตลอดชีพ ตู้เบสก็จะเป็น 18 นิ้วนะฮะโครงหล่อไว้ 4 นิ้วนะฮะ1,200 วัตต์ ตู้จะเป็น Storm Sound System เลยนะครับ สีระเบิด ขอบเหล็กตะแกรงปั๊มหนาๆนะครับ หูยกเหล็กนะฮะ นี่ครับตู้ก็เป็นที่โรงงานผลิตเองนะครับผม 1,200 วัตต์หูยกเหล็กให้เรียบร้อย สีโฟเมก้านี่เลือกได้นะครับ พี่อยากได้สีเขียว สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีฟ้า สีชมพู นี่เราจัดสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเราจะทำสต็อกไว้ตลอดนะ เพราะว่ามันขายดีที่สุดนะ ด้านหลังก็จะเป็น Speakon นะ ใครอยากได้แบบกดเราก็จัดให้ได้ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าใครเป็น FC ก็จะเห็นกันอยู่นะว่า แบบไหนด้านหลังด้านหน้าจะเป็นสีระเบิดนะครับผม horn นะเราจะใช้เป็น SA นะ SA เป็นตัวเริ่มต้นให้นะครับ เพราะว่า SA เนี่ย มีหลายแบบหลายหลายอย่างมากนะครับ ตูดนะครับ เราจะใช้คอใหญ่ตูดเดียวเลยเดี๋ยวผมแปะฝาให้ดู นี่นะฮะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยอ่ะดูนะ ตัวนี้เราใช้รุ่น 20 ml นะ 200 วัตต์ให้ลูกค้าตูดเดียวแล้วก็ดันออกไปเลยนะครับ คอใหญ่นะเป็นเริ่มต้นให้ลูกค้า แล้วก็กล่องแหลม 6 ดอกก็เป็น Storm เหมือนกันนะครับ ระบบสายนะเราจะให้เป็น Speakon ไปทั้งหมดนะ อันนี้จะมีการพ่วงเพราะว่าข้างละ2นะครับ ขึ้นตู้แรกไปขึ้นตู้ที่2นะ ส่วน horn 2ปากนะครับ เราทำสาย Y นะครับนี่ครับเรียบร้อยเก็บงานให้เรียบร้อย Y horn ซ้ายขวาแหลมเดี่ยวๆนะครับ ผมประมาณนี้ ทุกอย่างต่อไว้อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับผมต่อไว้อยู่ในที่เครื่องปรุงหมดแล้วนะชุดนี้เดี๋ยวเดินทางไปส่งปทุมนะปทุมธานีถ้ามีโอกาสได้ถ่ายก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะ ชุดนี้จบให้ลูกค้าไป 85,000 บาท พร้อมออกงานนะครับ ประกาศโฆษกพิธีการต่างๆ ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบไมค์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบไมค์นะฮะ
เช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9เช็คนะอยู่หน้า horn ไม่ได้เลยนะไมค์ก็ประมาณนี้นะสำหรับชุดนี้ก็ pre cross นะใช้ไมค์ได้แล้วก็ มีเอ็กโคในตัวนะเพราะบางทีนะโฆษกประกาศนะครับ ประมาณนี้นะชุดนี้เบส4ใบนะ85,000 บาทนะเดี๋ยววันนี้เดินทางไปจะส่งปทุมธานีนะ ปทุมธานีนะก็ลูกค้าได้มาจัด ที่หน้าร้านนะว่าต้องการแบบนี้แบบนี้นะวางโจทย์มาให้เรานะว่าต้องการแหลมแบบนี้ horn แบบนี้ตู้เบสแบบนี้นะฮะอยากได้ตู้เบสกี่ใบนะชุดกี่ดอกนะเราจัดให้ได้ตามงบตามประมาณเลยนะ
อันนี้ลูกค้าก็วางงบมาตอนแรกประมาณ 80,000นะครับ 80,000 ก็ยังจะไม่ได้ไมค์ลอยไม่ได้ปลั๊กไฟไม่ได้ rack เราบอกว่าจบอีกนิดนึง นะครับจบกว่านะแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย 85,000 บาท หรือใครอยากจะจัด 8 ดอกนะครับ อะไรเงี้ยเราคุยกันฮะแสนกว่าบาทมีงบเท่าไหร่นะเราคุยกันได้ อันนี้ก็ประมาณ ชุดนี้ 85,000 นี่คือจัดเต็มเลยนะครับ ตู้ทุกอย่างจัดเต็ม ก็ประมาณนี้เลยนะ มีงบเท่าไหร่ก็ลองแจ้งผมนะ อาจจะลด แหลมลงลดอะไรลงก็ได้ ถ้าสมมติว่างบยังมีไม่ถึง 85,000 แบบนี้ แต่ 85,000 ก็จะได้เป็นแบบนี้ ตู้ตัวท็อป horn ก็เลือกได้ แหลมก็เลือกได้ power ผมจะจัด 2,400 เป็นอย่างต่ำนะ ในการขับเบสให้แต่ละชุดนะ เพราะว่าต้อง 2,400 นะถึงจะอิ่มถึงจะมัน ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรตามด้านล่าง แล้วก็ทักเพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะ อยู่สี่แยกไฟแดงวังตะกูนะนี่ครับ อยู่ติดถนนมาลัยแมนนะฮะขาเข้าเมืองนครปฐมอะ ใกล้ๆกับมหาลัยราชภัฏนครปฐมชุดนี้ 85,000 บาท เดี๋ยวไปส่งลูกค้าที่ปทุมนะ ใครสนใจจัดแบบไหนก็ลองว่ากันมานะ จะต้องการจัดแบบเป็นตู้กลาง บางคนไม่ชอบ horn นะ เราจัดให้ได้นะ ตู้กลางแยก นะ กลางแยกแหลมแยกดัดให้ได้ก็เสียงดังขอทานอภัยเบาหน่อยเบาหน่อย นะกลางแยกแหลมแยกเราก็บาทนี่ตู้แขวนนะ ถ้าลูกค้าบอกอยากได้เป็นตู้แขวนได้ไหมเราจัดให้ได้นะอันนี้ตู้ชุดเล็กของเรา10,000 กว่าบาท20,000 กว่าบาทอีกเพียบเลยนี่ครับน้องๆกำลังประกอบนะออเดอร์6กระแทกข้างแบบธรรมดานะครับผม ตู้กลางเนี่ยครับตู้กลางแยก อันนี้กลางแหลมในตัวนะครับกลางแหลมในตัวนะครับชอบแบบไหนเราจัดให้ได้หมด อันนี้แหลมต่างหากนี่อีก4ใบนะครับออเดอร์มาบานเลยนะครับ งาน หลังร้านของเราก็ประกอบอยู่หลังร้านเลยนะครับ มีทั้งเครื่อง CNC นะมีโต๊ะตัดได้มาตรฐานทุกอย่างงานเราออกมาจะแบบนี้ อันนี้ออเดอร์68นะครับ อันนี้ 18 นิ้วกระแทกข้างธรรมดานะครับ อันนี้ตู้กลางแหลม อันนี้ครับที่สต็อกรอลูกค้าไว้นะครับผม horn นี่ไม่ต้องห่วงเลยมีเยอะมาก ตู้ PS อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยว่าจะต้องการแบบไหนนะ ชุดเล็กชุดใหญ่นะฮะ horn เล็ก horn ใหญ่ตู้กลางเราจัดให้ได้หมดนะเดี๋ยวไปติดตาม EP 2เดี๋ยวไปบ้านลูกค้ากันนะครับผมประมาณนี้เลย ก็ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวให้ฟังเพลงท้ายๆอ๋อเดี๋ยวต้องขอประทานอภัย ที่ว่าไม่ได้เปิดเพลงลูกทุ่งจริงๆนะครับ เพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์ทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะ เวลาลงไปแล้วไม่มีเสียงนะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยก็ต้องเปิด จำพวกเพลงแสดงสดทั้งหลายแล้วก็จะไม่ค่อยโดนลิขสิทธิ์เท่าไหร่นะครับ ก็ขอประทานอภัยลูกค้า ที่บอกทำไมไม่เปิดลูกทุ่งเลยทำไมเปิดแต่เพลงเล่นสดนะครับ มันโดนลิขสิทธิ์ทาง YouTube นะครับผมเดี๋ยวลองฟังนะครับ
อยู่ในร้านส้มตำโอละเนอน้ำตกหมูส้มยำช่วยตอนช่วยยำความรักไม่อ่อนมาจูว่าเผ็ดจังเลยอ่ะโอ้ยเผ็ดจังเลยโอ้ความรักเอ้ยแม้มันช่างเผ็ดน่าดูส้มตำปูอ่ะโอ้ยส้มตำปูมันคงได้รับรู้ว่าเธอกำลังให้ความนาย แล้วทำไมมันจึงต้องเป็นอย่างนั้นนะจะบอกรักกันก็ให้มันถูกที่ได้ไหม โอ้แม่เจ้าโว้ยทั้งเผ็ดทั้งต้องกันใจจะให้น้องว่าไง เราพี่ชายเอ๋ยอีกเธอ ยกย้ายยกย้ายไปครับพี่น้องครับ ว่าเผ็ดจังเลยอ่ะโอ้ยเผ็ดจังเลย โอ้ความรักเอ๋ยแม้มันช่างเป็นน่าดูส้มตำปูอาปูส้มตำปูมันคงได้รับรู้ว่าเธอกำลังให้ความหมายแล้วทำไมมันจึงต้องเป็นอย่างนั้นจะบอกรักกันก็ให้มันถูกที่ได้มา โอ้แม่จะโวยทั้งเป็ดทั้งต้องกันใจจะให้ตอบว่าไง เราพี่ชายเอ๋ยโอ้แม่จะโวยมันผิดมันต้องกันใจจะให้ตอบว่าไง เราพี่ชายเอ๋ย เต็มที่เลยครับผม
ก็ประมาณนี้ครับใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับสามารถโทรเบอร์ได้เลยนะครับหรือว่าจะทักเพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมหรือว่าจะ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลกันก็ได้นะครับมีงบเท่าไหร่นะครับบางคนออกมี150,000นะครับ150,000อาจจะได้ตู้8ใบนะครับหรือว่าอะไรเงี้ยรายละเอียดเราต้องคุยกันนะฮะก็ตัวนี้เอาเป็นตัวอย่างถ้าชอบตามนี้ก็จัดได้เลย 85,000แต่บางคนมาชุด 85,000แต่บอกเพิ่มนู่นเพิ่มนี่แต่เพิ่มมันก็มีมูลค่าของมันนะครับก็เพิ่มไปหรือบางคนบอกมีปลั๊กไฟมีไมค์ลอยอยู่แล้วก็ลดราคาลงไปนะประมาณนี้เราจัดให้ชมสาย VCT นะ Speakon นะฮะอย่างดีนะเราให้ไป20 เมตรนะครับ20 เมตรเลยนะครับ VCT อย่างดี Speakon อย่างดีทั้งหมดนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวติดตาม EP 2นะถ้าไปบ้านลูกค้าแล้วได้รีวิวเดี๋ยวจะรีวิวมาให้ดูนะครับปทุมธานีนะเดี๋ยวเดินทางแล้วนะเดี๋ยววันนี้เดินทาง ขึ้นรถแล้วนะครับเดี๋ยวเดินทางขึ้นรถเลยวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดติดตามร้านจุ๊บอินเตอร์ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
จะคุยกับแม่ไม่ก็ไม่สนุกเมียจะลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมา
คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอ เทวา สถิตฟ้าฟ้า
ก็ประมาณนี้นะครับก็มาส่งลูกค้าให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางกลับแล้วนะครับพอดีจะตั้งกลางแจ้งนะแต่พอดีฝนมานะครับอุปกรณ์ไม่พร้อมก็เลยมาตั้งในบ้านนะครับก็ประมาณนี้นะจะส่งให้ถึงมือนะครับผมก็ลูกค้าก็เคยเล่นแล้วแหละมีของชุดเก่าๆอยู่นะครับก็รอบนี้สั่งชุดใหม่เลยนะครับเบสแน่นดีไหมครับป๋า
แน่นแน่นเนี่ย
เบสแน่นดีนะ
ใช้ได้
โอเคนะครับก็ป๋าเขาก็ไปจัดถึงหน้าร้านเลยเอาอยากได้แบบนี้แบบนี้งบแบบนี้แบบนี้นะครับเราก็จัดให้อันนี้เจ้าของนะครับเจ้าของตัวจริงนะครับเป็นไงพี่โอเคไหม โอเคเลยนะครับนี่อยากได้สมใจอยากครับจัดให้แน่นๆเลยนะครับ power bit นะครับเราประกอบให้เรียบร้อยหมดแบบนี้ก็สนใจก็ติดต่อได้เลยอยากได้กี่ใบนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดกลางๆแล้วกันแต่กระหึ่มแน่นอนรับประกันนะครับผมจัดงานนะครับรับงานได้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเดินทางกลับนครปฐมแล้วนี่ทำไปทำมามันเข้าเขตอยุธยาแล้วนี่
ปทุม
ปทุมฝั่งนู้นอยุธยาโอ้โหผมไปอยุธยามาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ข้ามไปข้ามมาแล้วก็อยู่ปทุมธานีนะติดต่อกับอยุธยาประมาณนี้ชุดนี้ก็ 80,000 กว่าบาทนะครับผมก็สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับแหลม1กล่องนะครับเบส4นะครับ horn 2แล้วก็ชุดเครื่องปรุงนะปลั๊กไฟไมลอยนะครับ pre cross 3ทางนะ power 2ตัว 2,400 วัตต์ 2,400 วัตต์ full bridge นะแล้วก็ 1,200 ครับ horn ขับกลางนะครับประมาณนี้ rack 1ใบไมลอย1ชุดตัวนี้ก็พร้อมรับงานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับไปแล้วครับรายเพียงเท่านี้นะครับ
โอ้ยแม่ เรียกตาเพียแพงให้พี่แต่ง